ายุใดเข้ามาแจ้งเตือน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ห้า แห่งภูมิภาคของเรานะคะ ตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook Weather Radio อยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันไปจนถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live นะคะ น้องเบนกิติชาญชนยุทธ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ ดีเจพี่ต๋องพรอุตสาหเกิดบุญมาก ท่านผู้ฟังสามารถโทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศร่วมรายการกับเราได้ที่ ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ สภาพอากาศตอนนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะท่านผู้ฟังคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าฝนหมดหรือยัง เมื่อไหร่จะเข้าหนาวสักทีนะคะ มาติดตามกับพี่ตูนชัยชาญสิทธิวรนันท์ผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตูนค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องผินและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ หลายคนสงสัยค่ะพี่ตูนว่าทำไมฝนยังไม่หมดสักที
ยังไม่หมดสักทีนะฮะ
ค่ะ
อากาศยังไม่ได้แห้งไปเลยทีเดียว ความกดอากาศสูงก็ลงมาต่อเนื่องนี่แหละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะลงไปทะเลค่อนข้างไวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลมในบ้านเราก็ยังคงมีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นำความชื้นที่เข้ามาดังนั้นในบ้านเราก็เลยฝนยังไม่ได้ขาดหายไปเลยสักทีเดียวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อย่างงั้นฝนยังไม่หมดนะคะท่านผู้ฟัง หลายคนมีคำถามเข้ามาในโซเชียล โดยเฉพาะเมื่อวานนี้
อือฮึ
จะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่หลายภาคเลย
อือฮึ
ฟ้าโครมครามโครมคราม
ครับ
แล้วถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่ฝนจะหมด เมื่อไหร่ฝนจะหมด แล้วหนาวจะหนาวเมื่อไหร่จะประกาศเข้าหนาวหรือยัง
<laughs>
ก็เป็นตัวการตัวแปรหลักๆอย่างนี้
ครับใช่ใช่ซึ่งในช่วงเนี้ยสภาวะอากาศบ้านเราแปรค่อนข้างแปรปรวนนะครับค่อนข้างแปรปรวนจะบอกว่ามีทั้งสามอย่างเลยก็ว่าได้มั้ง
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะร้อน
มีมีร้อนมีฝนมีเย็น
ฝน เย็นนิดๆทางด้านอีสานเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีหมอกตอนเช้า
มีหมอกตอนตอนเช้าด้วยนะคะ เพราะว่าหมอกในตอนเช้าตอนนี้เกิดจากว่ามวลอากาศเย็นนี่แบบถอยไปหน่อยใช่ไหมคะ
<laughs> ถอยไปหน่อยหนึ่งก็จะมีหมอกที่เกิดขึ้นนะครับอย่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่าความกดอากาศสูงลงปุ๊บท้องฟ้ามันก็โอเคแหละแต่พอถอยปุ๊บหมอกขึ้นพืดทันทีเลยนะในช่วงหนึ่งถึงสองวันแรก
ค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมีการที่แบบว่ามวลอากาศเย็นจะเข้ามาแล้วใช่ไหมคะคืนนี้
ใช่ใช่เข้ามาแล้วแหละเพราะตอนนี้ก็ดูอย่างแผนที่อากาศเนี่ยนะครับที่ตอนเช้าเนี่ยเห็นว่าเรื่องความกดอากาศสูงเขาก็แผ่ลงมาดีแล้วเกรเดียนคือความถี่ของเส้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ จะลงมาเฉียดๆไปนะครับผมนะฮะก็
ค่ะ
เช้านี้เท่าที่ดูการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศแล้วเนี่ยเขาก็คุมลงมาแล้วล่ะทางด้านอีสานบนภาคเหนือตอนบนนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ตัวนี้เขามาแล้วไปค่อนข้างไวนั่นเองเขาไม่ได้ลงมาแรงนะครับนะฮะเห็นว่าเส้นพันสิบสี่เองก็ก็ยังไม่ได้ปกคลุมบ้านเราซะทีเดียวแต่ว่าในช่วงของ
ค่ะ
สิบโมงเนี้ยยังต้องไปดูว่าช่วงผลการตรวจสิบโมงเนี่ยนะครับที่เขาลงมาเนี่ยในช่วง
ค่ะ
สิบโมงจะเป็นช่วงที่ว่าแรงของความกดอากาศเนี่ยเขาจะมาได้ดีกว่าในช่วงของ เจ็ดโมงเช้านะครับดังนั้นคาดว่าน่าจะปกคลุมแล้วนะครับ
อืม สายๆนี้นะคะจะปกคลุมแล้วนะคะ
ครับ น่าจะปกคลุมแล้ว
การที่มวลอากาศเย็นมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ
อือฮึ
ทีนี้ผลกระทบจะเป็นอย่างไรคะพี่ตูนคะ
ก็คือเขาก็จะไล่อากาศร้อนนี่แหละ
อื
นะฮะ
ม
อากาศเย็นมันเป็นมวลอากาศที่หนักนะฮะและมีการเคลื่อนจมลงสู่ในในในใกล้กับผิวพื้นได้นะฮะเขาเมื่อเขามีการแผ่ขยายลงมาอากาศบ้านเราอยู่ในเขตร้อนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อากาศร้อนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะถูกเบียดจากความกดอากาศสูงเนี่ยเบียดอากาศร้อนที่ลงมาทำให้อากาศร้อนเนี่ยยกตัวอยู่ทางด้านหน้าของความกดอากาศสูงที่เข้ามาก็คือการปะทะกันของอากาศนั่นเองนะครับ
ค่ะ เกิดการปะทะกัน
เกิดการยกตัวขึ้นก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในระยะแรก
ค่ะ ค่ะ
ค่าความกดอากาศสูงยังแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องหลังจากฝนตกแล้วสภาวะอากาศนั้นก็จะนิ่ง
อ
นะครับท้องฟ้าก็ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ทำให้อากาศเย็นลงไปได้นะครับ
ืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไออากาศอุ่นที่เป็นฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันก็ขยับไปจุดอื่นต่อไปนะฮะ
ค่ะ ระยะแรกก็คือคืนนี้วันนี้นะคะ ท่านผู้ฟัง พี่ตูนบอกว่าลงมาแล้วนะคะ ในอีสานบนเหนือบนบนนะคะผลกระทบช่วงแรกคือการเกิดการปะทะอากาศทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองนั่นเองค่ะ
ครับ
จะมากกว่าเมื่อวานใช่ไหมคะ
จะมากกว่าเมื่อวานไหมอืม
ค่ะ
น่าจะพอๆกันนั่นแหละเพราะเมื่อวานมันเป็นด่านแรกที่เข้ามาแล้วก็วันนี้วันหนึ่งที่อาจจะต้องเฝ้าระวังพรุ่งนี้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สงบแล้ว
จะสังเกตว่าเมื่อเช้านะ หกสิบ การกระจายตัวฝนฟ้าคะนอง
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลายภาคเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็เที่ยงนี้ต้องมาดูเช็คดูกันอีกรอบนึงแล้วก็สิบเจ็ด
เช็คดูครับ
มาเช็คกันอีกรอบนึง
เพราะว่าเมื่อวานเขาตกไปแล้วไอ้ตอนเช้าเราเห็นว่าโอ้ท้องฟ้ามันค่อนข้างดีนะ
ค่ะ ค่ะ
แดดร้อนดีนะฮะแต่พอตกเย็นเหมือนเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ โครมคราม
<laughs> ตอนเย็นก็โครมครามเลย
โครมครามต่อนะคะ
ตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนต่อนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวไปเช็คซิพระรามห้าสิคะว่าคุณพรชัยจากพระรามห้าเมื่อวานเป็นยังไงนะคะ รับสายเลยค่ะ คุณพรชัยค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับดีใจคุณชินสุขสวยขอสวัสดีที่ใจชาญพี่อ้วน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอคารามห้าหนักมากนะหมวกนี้
เมื่อวาน
อืม
สามรอบเลยนะครับสามรอบเลย
หนักมาก
<laughs>
นะครับฝนนะฮะ
ฝนหรือฟ้า
ครับ
น่าจะเป็นฟ้า
หันฝน นะหันฟ้าหันฝนนะสามรอบเลยฮะ
ค่ะ
<laughs>
แหมผมทำไมทำไมเมื่อวานมันชุ่มฉ่ำจะสามรอบแล้วกรุงเทพมหานครนะครับมันเป็นเพราะอะไรครับผม
ค่ะ
มันเอ ลมตะวันออกที่เข้ามาด้วยนะความกดอากาศสูงที่มันไล่ลงมาด้วยนะครับมันก็ค่อยๆไล่มา เมื่อวานมันก็เลยมีลักษณะที่ว่าลมสอบนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือลมสอบ
อืม ลมสอบ
นะฮะ
ลม
แต่แม่ผมเขาบอกว่าฟ้าครึ้มมากนะน่ากลัวมากเลยนะฟ้าครึ้ม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มวนเนี่ยโอ้โหลำพมินเลยเมื่อวานเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนประมาณหกโมงเย็นเลยนะครับเวลา
ใช่
อ่า
รอบบ่ายนี่ครึ้ม
แล้วเออวันนี้จะมีแล้วช่วงบ่ายเย็นนี้จะมีฝนคล้ายๆแบบเมื่อวานไหมครับกรุงเทพและปริมณฑลครับ
อาจจะใกล้เคียงนะยังไงวันนี้ยังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกไว้ด้วย
มันจริงๆว่าเออเวลานี้ห้าห้าเนี่ย เอาฟ้าเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวฟ้าครึ้มสลับกันอยู่เนี่ยเอาเนี่ยเวลาเนี่ย
อ๋อยังเมฆเมฆมันเพิ่งเริ่มขึ้นแค่นั้นเองนะยังไม่ได้มีอะไรแต่ว่าช่วงบ่ายแก่เย็นนู่นแหละแล้วก็ช่วงกลางคืนก็ต้องระวังไว้นิดนึง
แต่ว่าข้อดีของหน้าฝนดีอย่างนึงครับพี่ชัยชาญก็คือ
ครับ
ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้านะครับ
อ่าหน้าฝนใช่ไม่มีพี
ใช่
เอ็ม สองจุดห้า
แล้วแล้วแล้วคนหนาวนี่จะมาอีกเป็นไหนฝุ่นเนี่ย
หนาว
ลมหนาว
ค่าลมหนาวมาเนี่ยค่าลมหนาวมาเต็มๆเนี่ยยังไง
มาอีกแล้วฝุ่น พี เอ็ม
พี เอ็ม ก็มาอออยู่ข้างล่างเพราะว่ามันพัดจากตอนบนใช่ไหมข้างบนอ่ะเข้ามาสู่ข้างล่างและกรุงเทพปริมณฑลมันอยู่ข้างล่างไงและประกอบกับมันเป็นเขตเมืองเขตอุตสาหกรรมที่อยู่รอบๆนะฮะงั้นไอ้ฝุ่นละอองมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็พาฝุ่นจากที่อื่นเข้ามาออกันอยู่ตรงนี้ปลายลมพอดีอ่ะมันก็พูดง่ายคือปลายลมอ่ะ
อ๋อ อืม อ่า ครับ
ลมมันอ่อนตรงเนี้ยก็ต้องอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ อืมครับผมครับผมขอบคุณครับเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้
คุณพรชัยจากพระรามห้า วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังต่อนะคะ ในเรื่องของฝนฟ้าคะนองค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงแรกๆนะคะ ที่มวลอากาศเย็นลงมา แล้วก็เกิดการปะทะอากาศกันนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ
ครับ
แล้วก็จะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าคะพี่ตุลคะ หกเจ็ด
คือในวันนี้ยังเกรงว่าถ้าใน ช่วงเย็นเนี่ยมันก็ยัง
ค่ะ
มันอาจจะมีฝนที่เกิดขึ้นนะฮะก็เหมือนเหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ระลอกแรกอาจจะเบาหน่อยระลอกที่สองอาจจะหนักระลอกที่สามนี่มันคือเหลือแต่ฝนเบาแล้วอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้งั้นถ้าดูจากแบบจำลองสภาพอากาศเองเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลของเราเองเนี่ยเขาของเราก็จะให้ฝนในช่วงกลางคืนที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นปานกลางถึงหนักได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ต้อง เฝ้าระวังในฝนตั้งแต่ในช่วงหลังทุ่มไปอะนะครับผม
หลังทุ่มไปนะคะ
นะฮะ ใช่ใช่ตอนนี้อาจจะมีมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไอ้ช่วงหลังทุ่มอ่ะเย็นถึงหัวค่ำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าฝนอาจจะรุนแรงฟ้าแรงนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะอาจจะมีถึง
ก็
เที่ยงคืนถึงเช้าอย่างเงี้ยได้หัวประมาณตีหนึ่งตีสองเงี้ยได้
ค่ะ
อืม
สภาพอากาศหรือพยากรณ์อากาศที่เราคาดการณ์ไว้ว่าตอนเที่ยงนี้นะคะ การกระจายตัวฝนฟ้าคะนองของภาคเหนือเนี่ย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยพี่ตุล
ครับใช่ใช่ก็อยู่ยี่สิบสามสิบนี่แหละเพราะว่าหางที่ลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้อ่ามี
ค่ะ
อ่าความแตกต่างของอากาศแล้วก็ที่มันไล่จากอ่าแล้วก็ลมที่มันต่างกันด้วยนะครับ
ค่ะ ให้ลมกระโชกแรงด้วยนะคะทั้งเหนือทั้งอีสาน
ใช่ใช่ติดไว้ก่อน ถูกถูกถูกเพราะว่าความแตกต่างกันของอากาศเนี่ยถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมน้องพิงก็จะเห็นได้เนี่ยมีลักษณะของเมฆหนาๆที่อยู่อ่าภาคเหนือตอนล่าง
เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะไอ้ตรงเนี้ยเป็นลักษณะของเมฆ ที่ก่อตัวแนวตั้งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะของลมที่มันพัดสอบเข้าหากันนะฮะเพราะงั้นใน
ค่ะ ค่ะ
ภาคเราจึงให้ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนตอนบนนะครับจึงมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะลมกระโชกแรงวันนี้ก็ติดไว้สองภาคนะ ภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตติดไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ
ใช่ใช่
ขออนุญาตรับสายพี่ออนจากบางประกงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพินพินจ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะท่านผอชัยชาญ
ครับสวัสดีครับพี่ออนครับ
จ้ะวันนี้แดดจ้าเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เมฆเยอะเลยขอบขอบนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ลมเบาๆอ่ะไม่ไม่ร้อนนะคะวันนี้
ค่ะ
แล้วฝนเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมคะยังตกได้ทุกวันใช่ไหมคะ
ฝนยังอยู่ <chuckles>
<laughs> ยังอยู่ครับยังอยู่ครับวันนี้ยังมีโอกาสในช่วงเย็นถึงค่ำเนี่ยครับผม
ใช่ พอเย็นค่ำเนี่ยเขาจะมืดมาเลย
ค่ะ
ครับ
ท้องฟ้าปิดเลยแล้วเสียงฟ้าร้องเนี่ยอยู่ไกลๆอะค่ะคิดว่าตกทุกพื้นที่เลยนะคะใช่ไหมคะ
ครับ อืม ก็จะบอกว่าทุกพื้นที่มันก็ไม่เชิงทุกพื้นที่เท่าไหร่นักนะครับผมจะบอ
ค่ะ
จ้ะ
กว่ามันก่อตัวไอ้โดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไอ้แถบใกล้ๆกับบางปะกงอะเนาะตัวเมืองพนัสอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะกวาดเข้ามาตรงบางปะกงแถวบ้านพี่ออนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็จะมีฟ้าร้องค่อนข้างแรงนิดนึงเพราะว่าการก่อตัวตรงนั้นมันมีภูเขา
จ้ะ อยากให้ตก
ค่ะ
จ้ะ
ติดกันด้วย
วันนี้มีโอกาสเลยพี่ออนเนาะ
อยากให้ตกทุกวัน
วันนี้มีโอกาสต่อเพราะว่ากรุงเทพและปริมณฑลวันนี้
จ้ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะ
ครับ
จ้ะ
มีฝนฟ้าคะนองค่ะ
จ้ะ
เตรียมรับค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องทั้งสี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ออนมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
หลายพื้นที่หลายภาคพี่ตูนให้ฝนฟ้าคะนองเกือบทั้งหมดเลย
อือฮึ
ยกเว้นที่มีเพิ่มขึ้นในส่วนของภาคเหนือ ภาคอีสานที่มีลมกระโชกแรง
ครับ
นะคะแล้วก็ภาคอื่นๆไม่มีลมกระโชกแรงเหรอคะ
มี ลมก็ช่วงแรงจริงๆมันก็มีบางพื้นที่นั่นแหละแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เองเนี่ย
ค่ะ
ในตัวภาคกลางมัน ยังยังห่างไกลจาก
ค่ะ
ของตัวไฮตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็มีมาบ้าง
อื ม แต่ว่าถ้าไฮลงมาภาคกลางนี่ก็อาจจะมี
ก็ ก็จะมีได้นะฮะก็จะมีได้เพราะว่าเป็นปกติผมผมบอกมองว่าเป็นปกตินะที่ว่าช่วงอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ช่วงไล่ค่ะ
อากาศเย็นอากาศร้อนเจอกันมีฟ้าคะนองลมกระโชกแน่
ฉะนั้นถ้าเรามองเห็นนะ ว่าขณะนี้อยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็ถัดจากนั้นภาคกลางจะลงมาใกล้ๆ
ครับ ก็ภาคกลางอาจจะมีได้
คืนนี้หรือเปล่า
ครับผม ก็อาจจะเป็นคืนนี้ได้เหมือนกันใช่
อ่านะคะแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ครับ
ในเมื่อแบบมวลอากาศเย็นขยับขยับมาก็เกิดโครมครามการปะทะอากาศนะคะ
อือฮึ ใช่ครับผม
ภาคใต้ล่ะคะ
ภาคใต้ในช่วงนี้ ความกดอากาศสูงเขาลงไป
คนละตัวแปร
ไปไม่ถึง
ถึงไหม ไปไม่ถึง
นะฮะไปไม่ถึงในช่วงนี้ฝนก็เลยอาจจะยังดูไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนักนะครับก็เป็นนะฝนธรรมดาไม่ฝนหนักไม่ค่อยมีด้วยนะฮะ
ค่ะ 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 แต่ก็เป็นฝนฟ้าคะนอง
เป็นฝนฟ้าคะนองเพราะ
กระจายตัวได้ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่บ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองอย่างนี้แหละ
ค่ะ กระจายตัวได้ดีเหมือนกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพื้นที่เลยนะคะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกัน อันนี้ก็คือรายภาคนะคะ พี่ตูนย้ำนิดนึง รายภาค ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ต้องเฝ้าระวังมากน้อยขนาดไหนคะ
เมื่อเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงนี้นะความกดอากาศสูงเขาก็แผ่ลงมา ในตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้มันถึงประเทศไทยนะฮะทางอีสานและเหนือตอนบน
ค่ะ
ซึ่งเป็นด่านหน้าของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนภาคอื่นก็ต้องเฝ้าระวังในระยะต่อไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะไล่ติดตาม
เพราะจะมีลมกระโชกแรงเหมือนกรุงเทพมหานครเมื่อวานก็อยู่ๆก็มาเลยนะฮะก็มีลมกระโชกแรงด้วยนะครับ
ค่ะ โครมครามมาเลยนะคะ
ใช่
ช่วงบ่ายนะคะ เมื่อวานหนักเลยหลายพื้นที่นะคะ ก็ดูในโซเชียลโพสต์กันเรื่องฝนเลย จนถามว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมให้ความสนใจมากๆเลย
<laughs> อ้าว
ขออนุญาตไปที่ Facebook Live ค่ะ ทักทายคุณต้นน้ำน้องต้นน้ำนะคะ ทักทายเข้ามา คุณนเรนบอกว่าศรีมหาสดเนี่ย ปราจีนบุรีนะคะ เมื่อวานนะคะ ฟ้าคะนองมากเลยนะคะ
อืม
วันนี้จะเป็นอีกไหมคะ
ยังเป็นได้อยู่ครับผม
ค่ะ
นะ
คุณประดับดาว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากชัยภูมิ ชัยภูมิเป็นยังไงบ้างคะพี่ตูน
ชัยภูมิวันนี้ยังอ่ามันมีลักษณะของไฮนี่แหละที่ลงมาก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องระวังนิดนึงตอนบนนะชัยภูมิตอนบนที่ไปทางเลยเพชรบูรณ์ตรงเนี้ย
ค่ะ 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 ทักทายคุณกิตินะคะ บอกว่าชอบดูรายการมากๆ ขอบคุณค่ะ คุณสุรศรีนะคะ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่งเข้ามาได้นะคะ ว่าเสียงเบายังเบาอยู่หรือเปล่า ยังหนักหรือเปล่า ยังฟังชัดไหมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับการแจ้งเตือนนะคะ คุณสมพิษค่ะ สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมากแล้ว อากาศร้อนอบอ้าว แล้วจะมีฝนไหมคะ
มีได้อยู่นะไอ้ตรงชุมพรใช่ไหม
ค่ะ
ก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆนี่แหละที่อาจจะมีเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เยอะนะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางครับผม
ค่ะ คุณสมพิษให้กำลังใจมาด้วย คุณวันธนีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณสมพิษบอกว่าชมแชร์ติดตามเรียบร้อยนะคะ คุณจรัญด้วยนะคะ ให้กำลังใจมา จากคุณณัฐพงศ์ค่ะ เพชรบูรณ์จะมีฝนไหม
มีครับวันนี้มีโอกาสมีได้นะอย่างที่ให้ดูภาพถ่ายดาวเทียมไปอ่ะเพราะมันเป็นริ้วเมฆที่อยู่ตรงรอยต่อเหนือล่างกลางบนแล้วก็ทางอีสานทางเพชรบูรณ์ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณจะไขว่คว้านะคะ บอกว่าภาพชัดนะคะ ภาพชัด เสียงชัด ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณวิไลค่ะ ประโคนชัยเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นตกหนักมาก
อืม
ค่ะ แล้วก็คุณรัชดาพร บ้านเราจะเข้าสู่หนาวหนาววันไหนคะ
โหหนาวนี่คงพูดยากนิดนึงแต่ถ้าแต่ถ้าเท่าที่ผมดูเนี่ยความกดอากาศสูงที่ระลอกที่ลงมาแรงๆถ้าทำให้รู้สึกหนาวเย็นได้เนี่ยน่าจะเป็นในช่วงของอ่าสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยนะครับผมสิบสองมันเริ่มลงมาแล้วสิบสามสี่สิบห้าเนี่ยฝน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝนข้างบนเกือบหายหมดเลยแล้วก็ลมแรงน่าจะรับลมหนาวดีแล้วล่ะในช่วงนั้น
ค่ะ กลางๆ ใกล้ๆกลางๆเดือน
ใกล้ๆกลางๆเดือนแถวๆนั้น
นะคะ ค่ะ วันที่เก้าที่สิบ สิบ เป็นต้นไป ประมาณนั้น
หลังจากวันที่สิบอะแหละ
หลังหลังจากวันที่สิบเป็นต้น
นะฮะเดี๋ยวคงต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า
นะ
อ่ามันได้เงื่อนไขหรือว่าอุณหภูมิที่มันค่อนข้างลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
ทำให้เรามีประกาศออกมาก็ได้
ประกาศได้นะคะ ถ้าอุณหภูมิขณะนี้นะ ถ้าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกาศได้เลย เหลือติดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
จะไขว่คว้าสุดแต่ใจนะคะ เขตประเวศกรุงเทพวันนี้จะมีฝนไหมครับ
ในกรุงเทพมีโอกาสมีอยู่นะครับวันนี้ก็ยังไงเฝ้าระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกไว้ด้วยครับ
ค่ะ คุณจันทนาสวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการทุกท่าน เตรียมพร้อมบ่ายค่ำการสำรองแบริ่งค่ะอ่าเป็นกำลังใจกันค่ะ
อ่าฮะ
สู้ต่อไปค่ะ คุณกฤษดา เมื่อวานโคราชฝนตกครับ ฝนตกแรงแต่ตกไม่นานครับ
อือฮึ
กลางวันร้อนและจะมีฝนแบบนี้ไหมครับ วัน
วันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะก็น้อยกว่าเมื่อวานนะฮะ
วันนี้วันพรุ่งนี้ ค่ะ น้อยกว่าเมื่อวานนะคะสำหรับโคราชนะคะ
ครับ
คุณอำนาจนะคะ บอกว่าเขตหนองจอกวันนี้จะมีฝนไหม
มีได้ครับผม
ค่ะ
นะ
คุณน้องดิวค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านกันทลมกันทลมนะคะศรีสะเกษนะคะ เที่ยง สิบหกนาทีแดดจ้ามีเมฆเป็นบางส่วน คืนนี้จะมีฝนไหมคะศรีสะเกษค่ะ
ฝนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทางด้านนั้นถือว่าถ้ามีก็เป็นว่าฝนเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ คุณ Innovation ขอนแก่นจะมีฝนตอนไหนคะ
ขอนแก่นน่าจะเป็นในช่วงบ่ายๆนี้ได้มั้งครับผมบ่ายบ่ายแก่ดีกว่าบ่ายแก่เย็นนะฮะถ้างั้น
ค่ะเมื่อวานก็ได้รับนะคะขอนแก่น
ครับ
คุณเบียร์ค่ะ สุราษฎร์ธานีจะตกไหมครับ
สุราษฎร์ธานีมีฝนครับผม
ค่ะ
มีฝนเล็กน้อยปานกลางครับ
คุณสุภกรแหลมฉบังวันนี้จะมีลมทำให้ฝนไหมครับ มีฝนไหมครับ
มีได้ช่วงเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ วันนี้ภาคใต้จะตกไหมครับ
ภาคใต้ตกครับ
ค่ะ นครศรีธรรมราชยังจะมีฝนอีกไหมครับ
มีอยู่ครับผม
ค่ะ บึงกาฬแดดร้อนมาก ขอบพระคุณค่ะสำหรับการรายงาน เทปหรือสดเป็นเป็นสดค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะ
<laughs>
ปีนี้อากาศเย็นถึง ยี่สิบสาม องศาไหมครับ
ที่ไหนอ่ะ
ยี่สิบสาม องศาเป็นและหมายถึงว่าอุณหภูมิต่ำสุดมีแล้ว
คือ คือมันมีแล้วคือที่ผ่านมามันคือต่ำของเราก็คือยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
เนาะในเขตของสถานีหลักของเราไม่ใช่บนดอยนะ
ค่ะ ไม่ใช่บนดอย
ไม่ใช่บนดอยคือต่ำมายี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็มียี่สิบสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาร์ไอตอนในของอีสานเองก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ มีโอกาสไปถึงสิบกว่านะคะสำหรับอากาศเย็นๆ
ยัง
ยี่สิบสาม นี้ไม่เย็นนะคะ
ยังยังยัง
คุณ ค่ะ คุณอเนกบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยนะคะ บอกว่าสุราษฎร์ร้อนมากนะคะ
ครับ
สวัสดีครับอำเภอหนองบุญมากมีฝนตกแต่ตำบลหนองไม้ไผ่ฝนตกเล็กน้อยครับ ขอถามวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี้จะมีฝนไหมครับ หนองบุญมากโคราชค่ะ
โคราชสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
น่าจะมีนะเพราะโลกแล้วลอกนั้นก็คือหายแล้วลอกเนี้ยมันมาแล้วแล้วพวกนี้ก็จะเริ่มอ่อนน่าจะมาใหม่ก็คือสิบสองนั่นแหละไอ้สิบเอ็ดก็อาจจะมีแค่ปรับปลายนิดๆหน่อยๆแต่ไอ้สิบสองสิบสามเองเนี่ยก็ต้องระวังที่มันเบียดลงมาใหม่นะครับ
ค่ะ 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 ภาคกลางจะเริ่มเย็นวันไหนคะ
ภาคกลางเองเนี่ยโอ้โหจะบอกเอาภาคกลางเย็นเหรอ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> น่าจะช่วง สิบสี่ สิบห้า นู่นแล้วมั้งครับ
ค่ะ สิบสี่ สิบห้าเนาะ
ถ้าโมเดลไม่เปลี่ยนนะถ้า
ค่ะ พี่อเนกให้กำลังใจมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณปลายฝันอีสานใต้ฝนใกล้หมดหรือยังครับ
ยังไม่หมดถาดซะทีเดียว
อีสานใต้
แต่ถ้าจะให้หมดจริงๆก็ดูจากในช่วงนี้นะ ก็ระยะนานหน่อยก็จะเป็น
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า ที่ว่า เอ้ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย ฝนอีสานใต้น้อย แล้วก็เกือบหายไปเลย
ค่ะ ค่ะ พี่ตูนค่ะ สามนาทีนะคะ สวัสดีครับ ตอนเที่ยงนะคะ ช่วงบ่ายค่ำสมุทรสาครจะมีฝนตกหนักไหมครับ
มีโอกาสหนักครับผม
ค่ะ ตัวเมืองอุบลจะมีฝนถึงวันไหนครับ
ตัวเมืองบนช่วงนี้ฝนน้อยอยู่แล้วนะ คือในระยะเนี้ยฝนน้อย
ค่ะ
มันอาจจะมีกระเพื่อมเข้ามาบ้างในช่วงแรกที่หายลงมา ก็คือวันช่วง
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะมีคมคามลงมาบ้าง หลังจากนั้นก็ฝนน้อยไปอีกครับผม
ค่ะ ท่าแซะชุมพรจะมีฝนอีกไหม
ยังมีอยู่ครับ เป็นฝนเล็กน้อยปานกลางในระยะนี้ครับ
ค่ะ คุณแบงค์คะ ตอนนี้เราเป็นการรายการถ่ายทอดสดอยู่นะคะ เอ่อ ถามเข้ามาบอกว่าเทปหรือสด <laughs> คุณเจนเกียรติให้กำลังใจมาหลายท่านขอบพระคุณค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็ไปล่างสุดเลยนครสวรรค์จะมีฝนไหมครับ
นครสวรรค์วันนี้ก็ระวังในเรื่องของฝนที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วมีฝน
ค่ะ
เอ่อ ลงมาโชกแรงด้วยนะครับผม
ค่ะ ร้อยเอ็ด แดดสลับครึ้มค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนไหมครับ น้ำพอแล้ว
วันนี้ยังมีนะฮะ เพราะว่าแนวที่มันเกิดและลมสอบที่เกิดขึ้นอยู่ส่วนใหญ่อยู่เหนือล่างครับผม
ค่ะ ค่ะ สุโขทัยเป็นไงบ้างมีฝนไหมคะ
สุโขทัยวันนี้มีโอกาสมีได้ครับผม
นครปฐมค่ะ คืนนี้จะเป็นยังไงคะ
นครปฐมเย็นถึงค่ำเนี่ยมีโอกาสมีฝนได้นะครับ เหมือนกรุงเทพมหานครที่จะมีในช่วงเย็นๆถึงค่ำครับ
ค่ะ พิจิตรค่ะ จะมีฝนไหมคะ
พิจิตรวันนี้มีครับผม
ค่ะ เตือนสภาพอากาศสุราษฎร์นะคะ สวัสดีทุกท่านเข้ามาขอบพระคุณค่ะ บึงกาฬแดดร้อนมากจะหนาวเมื่อไหร่
เอาหนาวเลย เอาแบบเย็นเลยนะ
ค่ะ บึงกาฬค่ะ
ถ้าถ้าที่ดูเนี่ยก็สิบสาม สิบสามยังไม่ค่อยเท่าไหร่ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยน่าจะเย็นแล้วก็น่า
ค่ะ
แล้วก็ลมแรง น่าจะได้ใส่เสื้อกันหนาวในช่วงนั้น
นะ ชลบุรีค่ะ วันนี้ เป็นไงบ้าง
ชลบุรีฝนครับ
ค่ะ
เย็นค่ำ
ค่ะ น้ำพองขอนแก่นจะมีฝนไหมคะ
มีไม่เยอะครับผม วันนี้มีเล็กน้อยปานกลางครับ
ค่ะ ประโคนชัยเมื่อวานตอนเย็นฝนตกหนักขอบพระคุณค่ะ สำหรับการแจ้งเตือนสำหรับกำลังใจนะ สมุทรปราการวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สมุทรปราการเย็นค่ำครับผม ฝนระวังด้วยครับ
ค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ เป็นไงบ้าง
บุรีรัมย์มีฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่ครับ
ค่ะ พี่ตูนสุดท้ายค่ะ สรุปลักษณะอากาศจากนี้ไปแล้วก็เจ็ดวันข้างหน้าค่ะ
ถ้าในระยะนี้นะครับ ในช่วงเจ็ดวันของเราเนี่ย ฝนวันที่หก วันที่เจ็ดเนี่ย ยังมีการกระจายของฝนในประเทศไทยตอนบนเองเนี่ย
ค่ะ
ยังอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับแล้ว
ค่ะ
แปด เก้า ก็จะน้อยลงไปนะครับ สิบ สิบเอ็ด เนี่ย ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะเป็นเริ่มวันที่เก้านะฮะ แล้วก็ฝนเข้ามาใหม่นะครับ เนื่องจากมันจะมันจะมีตัวแปรหนึ่งก็คือลมฝ่ายตะวันออกหรือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนผ่านอีสานล่างภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้เองเนี่ยในช่วงนี้ฝน การกระจายอาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบหกสิบ แต่ฝนปริมาณฝนไม่เยอะแต่ที่จะมีฝนหนักจริงๆก็น่าจะเป็นในช่วงปลายของสัปดาห์นี้ก็คือ สิบเอ็ดสิบสอง
ค่ะ
สิบสาม นะครับ
สิบเอ็ดถึงสิบสาม ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ครบถ้วนค่ะพี่ตูนนะคะ ในพี่ตูนบอกว่า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย ไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าหายมาเติมเต็มอีกเหรอคะ
หายไม่มาเติม หายมาเติมมีฝนที่ลงมาแต่ฝนฟ้าคะนองแต่ภาคใต้ระวังฝนตกหนักเพราะว่าหายที่ลงมาแล้วลมตะวันออกที่มันแรงขึ้นนะครับ
อืม ไอ้จ้ะ ค่ะ นะคะ ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟัง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ก็ลักษณะอากาศเตรียมการรับมือค่ะ ฝนยังไม่หมด ฝนยังไม่ขาด ยังมีต่อ
ยังไม่ได้ขาดหายไปหมดเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ยังไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะครับประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยก็กำลังเฝ้าดูระลอกเนี้ยระลอกหลังเนี้ยที่มันมาแรงกว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยนะฮะเพราะงั้นในช่วงหลังเองที่
ค่ะ ค่ะ
อีสานเองก็ต้องระวังลมแรงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าลมมันมาแรงเพราะว่าดูมวลไฮณปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะ
มวลไฮมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลงมาดี
เป็นระดับไหนคะเป็นระดับกลางไปแรง
ปานกลางถือค่อนข้างแรงได้นะ
ค่ะ
ปานกลางถือค่อนข้างแรงผมว่าอุณหภูมิก็น่าจะลดลงได้ดีแหละเพราะว่าพื้นที่ฝนที่เคยให้ไว้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันออกมาค่อนข้างขาวอะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ตูนนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ตูนที่มาอัปเดตสภาพอากาศน้องเบนด้วยนะคะ Facebook Live แล้วก็พี่ตองรับโทรศัพท์นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ อุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาติดตามกันใหม่นะ วันนี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ